ไปไหนอ่ะ
อ้าว เอามาทำงานนะดิ
ไอ้ดอน
ฮะ
มึงรอซื้อเหรอ
<laughs> รอซื้อเหี้ยอะไร
มึงดูชุดกู
เออเหี้ยต๋องมาทำงานงานแต่งใส่รองเท้าแตะมาหน้าหยีจริงๆเฮ้ย
มา
อ่ะฮะกูต้องพูดว่าไงต่อเนี่ย
กูแนะนำตัวให้นี่ทนนะครับ
ครับ
นี่ช่างภาพทนพูดหน่อยครับทน
ครับสวัสดีครับ ผม Tony'TONStory
เอา
เดี๋ยวค่อยเอาออกแล้วนะ
เขิน
Tony'TONStory นะครับวันนี้เราอยู่ที่กรมยุทธบริการทหารบก เอาง่ายๆอยู่ตรงข้ามลิซึมนะครับผมถ้าใครมากินเหล้าบ่อยจะรู้จักกันดีใช่ไหม
When I see that smile, yeah, those butterflies get loose inside and it drives me wild. Sunny days, they ain't got nothing on the way you shine. You hit me all up in my feel goods and it feels so right.
ถ่ายงานนะครับผมอย่างแรกที่เราต้องมาดู เราต้องดูหน้าบ่าวสาวก่อนว่าเป็นใคร มีไฟนะฮะแต่แบบก็จะมีไฟมาอีก
You're my favorite drug. It's always the same, like a shot to my heart again. It's inevitable.
พูดอะไรดีวะ
ทำอะไรอยู่ครับพี่ทน
อ๋อครับตอนนี้นะฮะเรากำลังจะเซ็ตกล้องนะฮะ
เซ็ตกล้องต้องเตรียมอะไรมั่งครับ
ต้องเตรียมอุปกรณ์ในการที่เราจะต้องถ่ายงานนะครับวันนี้ผมมาเป็นมือวิดีโอนะฮะก็เลยจำเป็นที่ต้องมีนี่ gimbal นะฮะส่วนตัวเป็น gimbal เขาเรียกเป็นไม้กันสั่น stabilizer นั่นเอง
Feeling good.
เลนส์ที่ผมจะใช้นะฮะคือเลนส์35 1.4 Sigma Art เป็นเลนส์ที่ผมยืมเข้ามาอีกที
ปกติวิดีโอนี้เขาใช้เลนส์ยังไงบ้างครับ
อ๋อ มันแล้วแต่งาน ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ภาพที่มีมุมกว้างอลังการเงี้ยเราก็ควรใช้ภาพที่ใช้ wide เลนส์ wide เพราะว่าเลนส์ wide จะมีประสิทธิภาพในการถ่ายให้มันกว้างๆสวยๆมากกว่า แต่โดยส่วนตัวผมจะใช้ไปในทาง fix ผมชอบภาพที่มันละลายละลาย เพราะมันจะทำให้ภ มันเกิดอารมณ์ ครับ
เกิดยังไงครับ
เกิดอารมณ์นั่นเอง พอใจไหมไอ้เหี้ย
And I'm feeling good, feeling good. Da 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 da.
อันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อตอนนี้กำลังเซต ให้มัน ลอยครับผมเพราะว่า
ลอย
ใช่
ลอยเหรอครับ
ใช่แล้ว
<laughs> อย่างนี้ถ้าตรงนี้ต้องทำมันจะเป็นยังไงครับถ้าตรง
ถ้าเกิดว่าตรงใช่ไหมครับผม balance จะต้องไม่ขยับไปไหนเลยอย่างนี้
อืม
แต่ว่ามันจะต้องมีท่าของเขาด้วยเช่นอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้นิ่งปุ๊บก็คือตรงแล้ว แล้วก็มันจะต้องเซตให้เข้ากันหมดเลยคืออย่างนี้ แล้วก็อีกมุมหนึ่งอย่างนี้ แต่ว่านี้ยังไม่ตรง เดี๋ยวเอาไว้ทำไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวพอมันเสร็จแล้วเราจะโชว์ให้ดู
ดูว่าเรียบร้อยแล้วดูยังไงครับ
นี่นะฮะให้มันจะลอยได้อย่างนี้ อันนี้คือลอยแบบยังไม่เปิดเครื่องเพราะว่าถ้าเกิดเปิดตัวพวกนี้มันจะเป็นพวกมอเตอร์เปิดเครื่องปุ๊บมันจะ setting ปุ๊บปุ๊บทันทีเลยนี่เห็นไหม เล่นอะไรนะ มันก็จะตรงๆอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วก็พร้อมที่จะลุยได้เรื่อยๆแล้วครับ โอเค
ทำอะไรอยู่ครับ
ครับผมตอนนี้ผมกำลังจะเก็บ insert นะฮะ ว่ามีอะไรให้เราได้ใช้ตัดต่อก่อนงานเริ่มบ้าง เช่นหันไปมองโน้นครับผม ตึ๊ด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  werewolf รอวันหอน
You're my favorite drug. It's always the same, like a shot to my heart again. It's inevitable, a chain reaction I can't control. You hit me all up in my feel goods when I see that smile.
รีบ เดินเนี่ย
Yeah,
หน้าหีจริงๆ
loose inside and it drives me wild. Sunny days, they ain't got
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับพี่โทน
ตอนนี้กำลัง ถ่ายดอกไม้นะครับผม
ทำไมตัวเงาจังเลยครับพี่
พอดีเคลือบสมุนไพรมาร้อนชิบหายแดดเปรี้ยงโอ้โห ตอนงานเริ่มแล้วเราต้องใส่สูทให้เรียบร้อยแต่ตอนนี้งานยังไม่เริ่มครับเราจะถอดเสื้อถ่ายก็ยังได้
Can't escape the rush. I try and try, but I'm undone. You're my favorite drug. It's always the same, like a shot to my heart again. It's inevitable, like a chain Reaction I can't control. Me all up in my feel good when I see that smile.
สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวชุดเจ้าสาว
Those butterflies get loose inside and it drives me wild. Sunny days, they ain't got nothing on the way you shine. Hit me all up in my feel goods and it feels so right. Da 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 da. Feeling good. Da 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 da.
ขาเบียดเข้าไปอีกครับ 1 2 3
Feeling fine, yeah, feeling fine. Yeah, you got me all up in my feel good and it feels so right. Just like a cool breeze, you send chills through me. I'm a sucker for that feeling. Me all up in my feel good when I see that smile. Yeah, those butterflies get loose inside and it drives me wild. Sunny days, they ain't got nothing on the way you shine. You hit me all up in my feel good and it feels so right. Da, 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 da. And I'm feeling good, feeling good.
โอ้เรามองตากันสักนิดหน่อยเรา มองตากัน
Da, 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 da.
ใกล้กันหน่อย
Feeling fine, yeah, feeling fine. Yeah, you got me all up in my feel good and it feels so right.
อ้าวหายไม่ทันเหรอคะเมื่อกี้